เอาหัวจุ่มน้ำได้ไหมประหลัด
Landing พอดีเลยอ่ะ เอาหัวจุ่มเขาอะ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือภารกิจฉุกเฉินนะครับ
เชียว
ภารกิจโดดร่มในเกม FiveM นะครับ อยู่ใน FiveM เนาะเซิร์ฟ NaYuLand เหมือนเดิมนะครับ
ข้างๆไปไหมครับ
อันนี้เป็นภารกิจฉุกเฉินที่จะไปโดดร่มนะครับ
สองคนไปเปล่า
เป็นภารกิจ <laughs> ไม่ใช่ภารกิจโดดร่มนะ เป็นภารกิจฉุกเฉิน
เสร็จแล้วก็วิ่ง
เฮ้ยก่อนไอ้นั่น
เอาแล้วครับเครื่องกำลัง
กินยาแก้เมาด้วย
take off แล้ว
กินแล้วครับ
เครื่องกำลัง take off แล้วนะครับ
พี่เหรอยาแก้เมา
ยาแก้เบาน่าจะเป็นยาพารานะผมว่า
เอ๊ะ สะพานมันมีสองช่องไม่ใช่ระวังแล้วชน
ขอกินก่อน landing แล้วนะครับ อันนี้เครื่อง take off ขึ้นมาแล้วเนาะ
ตายทั้งลำเลยไง
ตอนนี้ผู้โดยสารเต็มลำเลยนะท่านผู้ชม
นี่ไงทางเรามีร่มชูชีพแล้ว
เฮ้ยเกตตกน้ำ
ดูดิ ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะท่านผู้ชม
หัวลมใส่
ดูบรรยากาศ
ตลาด ลง
บ้าน
นี่บรรยากาศบรรยากาศ
เอาวอโซนเอาวอโซนวอโซน
โอ้โห ลงไปใส่
ตอนนี้ผู้โดยสารเต็มลำท่านผู้ชม
หน่วยสว่างลงไปใส่
ลงมาใส่ตัวเลย
เสียงก็จะอึกกระทึกคึกครื้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้โดยสารเต็มลำเลย <laughs> ผู้โดยสารเต็มลำเลย เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ที่ทางเซิร์ฟเขาจัดให้เนาะให้กับผู้เล่นนะครับ
10 กว่าคนแล้วเนี่ย
แก้เหงาแก้เบื่อ
ลงบนเรือไหมครับลงบนเรือไหมครับเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวเราไปโดดกันดีกว่า
โอ้โห แล้วผมไม่มีร่มผมไปไงอ่ะเอาแล้วไม่มีร่มได้ไง
ไม่ ได้เดี๋ยว
แล้วใครไม่มีร่มแล้วขึ้นมาได้ไง
<laughs> มีคนไม่มีร่มด้วยนะผู้ชม
ก็ผมขึ้นมาเมื่อกี้ผมเห็นต่อแถวขึ้นกันผมก็เดิน
มีคนไม่มีร่มด้วยเขาบอก
ไอดีอะไร
ไอดีอะไรดีอะไร 77ครับ77เรียบร้อย
<laughs> สบายแล้ว ไม่มีร่มไม่มีร่ม
เฮ้ยบอกก่อน
เกือบแล้วดีนะไม่บอก
ไม่บอกก่อน
<laughs> โอ้ดูบรรยากาศท่านผู้ชมท้องฟ้าข้างบนสวยมากเลยจริงๆ
เออมึงไอดีอะไร52ครับ52
สวยมาก
ยังไม่มีอีกเหรอ52
บรรยากาศสวยมากตอนนี้
กดคลิกซ้ายนะกลางนะ
แบบลงไปพอใกล้ถึงซ้ายนะไม่เอาแบบใกล้ไม่เอาใกล้หม่งนะเอาใกล้ถึง
สายการบิน NaYuLand Airline นะครับ อันนี้จะส่ง
ของมองโลกอ่ะ
สมาชิกในประเทศหรือว่าประชาชนในประเทศนะครับมาเรียนโดดร่มกันนะ
นี่ในเครื่องจบประตูไปหลายคนแล้ว ถึงจะชนเสาก็ตาม
มาเรียนหลักสูตรโดดร่มกันนะครับ
ถึงจะปีนต้นไม้ก็มีอ่ะ
ผมก็ยังโดดไม่เป็นเหมือนกันนี่
จะพูดอะไร
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการโดดร่มมาเนี่ย ไม่รู้กดโดดยังไง
นี่เครื่องบินหรือจรวดอะไร
เดี๋ยวคงต้องถามเขาก่อนนะว่ามันกดโดดยังไง
นอกดวงจันทร์
ฮัลโหลฮัลโหล แล้วมันกดโดดยังไงครับ
เอาเครื่องร้องแล้ว
ใจเย็นครับ
เกินจุดแล้ว
<laughs> โดดแล้ว
เอาใครไปอ่ะ
อ๋อโดดอย่างนี้เหรอโดด auto เหรออ๋อนี่
ลูก
เอ้ยเรา นี่บังคับไม่ยากบังคับไม่ยาก นี่ เราเบรก
กดเอาตัวอา
เราอันนี้ก่อนเราจะไปถึง
โอ้
war zone เราดิ่งหัวครับ ใกล้ถึงแล้ว เอ้ยไม่ยากอ่ะน่าเล่นอ่ะสนุกดีท่านผู้ชมสนุกดี แค่นี้เองเป็นไงล่ะบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวกัน นี่
ใจตายพี่
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ผมกด R
เอื้อ <laughs> ลงแรงไปหน่อย โอ้ยลงแรงไปหน่อย
โอ้โหใครตายนั่นน่ะ
ตายกันบาน
โอ้ยลงแรงไปหน่อยตายเลย เอื้อ โอ้ยลงมาร่างกระแทกพื้น
มีหมอแล้วนี่ มันมีหมอด้วยอ่ะ
โอ้ยชีวิต ลงมาดังตึบ โอ้ยยังขำอ่ะโคตรจี้เลย
อยู่พื้น ไหน
มีใครลงโอ้ยอันนี้ landing แบบนิ่มๆ
มีคนกดล่มด้วยอ่ะ
ไม่มีนะแฟงเนาะ
คนนอนลงพื้นอยู่สักพักหนึ่งเลย
โอ้ย
ใครลง
ผมเองครับผม
วะ
โอ้เนี่ย
เอง โอ้ยลงเออลง
ใครตายยอมรับเลย
ผมเองครับผมเองครับ
ตาย
ผมเองครับผมเอง
ไปตกตรงไหนวะ
ผมเองครับผมเอง
ใครไปลงตรงนู้นวิ่งเข้ามาเลยใครวะน่ะ
อันนี้
ผมเห็นมีคนแตกอยู่ 4-5 คนนะเมื่อกี้
ผมเองครับผมเอง ผมยกมือยอมรับแล้วครับ
แต่มันแตกในวงนะมันไม่เกิดอ่ะ
ผม ผมมอบครับผมมอบ
นี่ไงประหลัด คนนี้ไงคนนี้ไง
ผม
ประหลัด
เห็นคนหนึ่งหัวทิ่มลงเนี่ยผม
นะ ผมเลยครับผมคนแรกเลยวะ
อ๋อ ไม่ใช่ประหลัด
ผม
ผมก็แค่สอง
อยู่เหมือนกัน
เราต้องยอมรับความจริง
คนเนี้ย คนเนี้ยผมชี้อยู่เนี่ยคนเนี้ย
อ๋อ
โอ้ยลงมากระแทกพื้นเลย
แค่สองเลือดอ่ะ โอ้ไม่ลงเลยตรงนี้ไม่รู้ว่าใครตาย
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าฝั่งนี้เราเป็นที่ประหลัด
ผมละคนหนึ่งผมละคนหนึ่ง
ข้างเลยประหลัด
เสียงดังแปะ
ขอ แบบตรงหน้าสะพานเลยป้าลงตรงหน้าสะพาน
แต่ว่าขอลบก่อนนะประหลัด
ลงที่แบบที่มันไม่ค่อย
เฮ้ย
เงียบอ่ะ
โอเคโอเคมีรอบสองท่านผู้ชมน่าจะมีรอบสอง
เฮ้ ยใจเย็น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 
โอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปสืบข่าวก่อนว่าจะ landing ยังไงเบาๆนิ่มๆฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่กันนัวแล้วเอา
เมื่อกี้เห็นอะไรลำเบลเลอร์
เมื่อกี้
เฮ้ยหมอเอาอะไรมาเอ้ยหมอดูโอ้
มัน
อุ้ยอะไรวะ
ยหมอเลย
ฮัลโหล
ใจเย็นดิกูเอง
ขอถามหน่อยครับ
มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
กำลังง่วนในการ fighting เลยต่อยกันมันเลย
จะตายแล้วขอทับเดสก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลครับ มันลงยังไงนิ่มๆอ่ะใครบอกได้มั่ง
ทำได้แล้วครับ
ทำอะไร
เอาแล้วเขาไม่สนใจเราเลย
ใครทำอะไรทำอะไรเฮ้ยเอาอะไรมาฟาดอะเฮ้ย
เขาไม่สนใจเราเลย
ต่อยกันทำไมเนี่ย
ไปดีกว่า
เรื่องนี้
เราไปขึ้นเครื่องดีกว่า
ผมไม่ได้เปิด
เราไปขึ้นเครื่องดีกว่า
โอ้
อันนี้เป็น war zone นะครับพอตายแล้วก็ฟื้นเนาะ
โอเคครับผมแล้วเขาต่อยอ่ะ
ปกติ
อันนี้ขึ้นแล้วต้องลงไหมครับหรืออยู่เลย
ขึ้นแล้วลงสิครับเอาลง
อ้าวก็เขาไปลำนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ สอนวิธี landing หน่อยได้ไหมครับ landing แบบเบาๆอ่ะ
ทีละคนนะครับทีละคนนะเอาล่มนะทีละคนนะ
ผมยังไม่ร่มเลยอ่ะ
ใครๆก็ได้สอนวิธีลงพื้นแบบนิ่มๆหน่อยไหม
ตัวไหนครับ
ก็คือ จะถึงพื้นเราก็กด S ไง
อ๋อ เมื่อกี้ผมลงดังแพร่
ปล่อย
เสียงผมลงพื้นดังแพร่
ไม่กดลงนะครับยังไม่ได้ลงเลยครับ
ละคนนะครับละคนนะ
เรียงคิวครับเรียงคิวครับได้ทุกคนครับเรียงคิวเลยครับ
ทีละครับทีละคนนะครับ ไอดี77ครับ
ขึ้นเดี๋ยวครับ
ไปทีละคนเลยครับ ต่อแถวครับต่อแถว
ต่อแถวครับได้ทุกคนครับไม่ต้องแย่งกัน
ขอเลือดหน่อยครับเลือดหน่อยครับ
ครับ
<laughs> โทษทีครับโทษทีครับ
มันเป็นจึ๊กเลยมันยังแรงเลยกูไม่เห็นไม่ชัดว่ามันคืออะไรอ่ะ
เข็มไงเข็ม
นายก
เข็มเข็ม
เขาเข็มฟาดกู
อะไรเข็มไงเขาเข็มแทงอะไรเลือดอ่ะมันตกไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาตอนที่อยู่ในวอร์โซนอ่ะตอนที่เขา
ไปฉายไม่ใช่
เขาอะไรออกเขาเอาอะไรออกมาแทงไอ้ตีกูก็ไม่รู้
ไปฉาย
ไปฉาย
ไปฉายไง
กู ยังแรงเลย
อะไรไม่รู้ใช่ไหมดำๆ <laughs> มันแวบๆเข้ามาใช่ไหม <laughs> มันแวบๆเข้ามานะ
เอ้ยทำไมกูถึงตรงที่แล้วกูตายวะ ก็ต้องปล่อยคลิปแล้วกด SW ปล่อยฮะพอถึงจะถึงพื้นแล้วนะใช่กดคลิปปล่อยคลิปแล้วกด SW มันจะลงช้าๆแล้วปล่อยช้าแล้วกด S กับ W ใช่มันจะค่อยๆลงเหรอใช่เอามันลงแรงจัดเลยตายกด
<laughs> เดี๋ยวกดขึ้นเครื่องไงเนี่ย
มันจะดิ่งเอาหัวหม่งโลก ได้ไหมแต่ถ้าเกิดที่เกิด W จะค่อยๆล่อนลง
<laughs> ขึ้นเครื่องยังไงอะ
กด F ไง
หมดยังเอาจะกี่เลย
โอ้ยผิดคนนะหมอผิดคนผิดคนผิดคนเขาขึ้นไม่ได้อะ
ขึ้นไม่ได้
เครื่องไม่ได้ประหลาด
ฮัลโหล
เดี๋ยว
ได้กันหมดยัง
ยังครับ
แต่ยังไม่ได้
ล่มยกมือหน่อย
เหลือผมครับ
บอกไอดีด้วย
เดี๋ยวก็77ครับ กระโดดหน่อยหมอกระโดด
นี่ครับ
เสียงอะไรพูด
ใช่
เฉย
77 77
ขึ้นมา
77ยังไม่ได้
คนที่ยังไม่ได้อะ
ขึ้นเครื่องไปคนที่ไม่ได้
แล้วผมเต็มแล้วหมอไม่ต้องละดีเต็มเฉยเลยที่เราเหลือ80
ขึ้นคันนี้ป่ะครับประหลัดหรือว่าลำใหญ่
ไป77ลองกดขึ้นเครื่องดิ
ได้แล้ว
โอ้กว่าจะขึ้นได้นะครับ
ได้ขึ้นได้
ทำไมหัวผมอยู่ตรงนี้ดูดิ หัวผมอยู่ตรงนี้
ไปเอาแล้วหัวใครไป
อ้าวแล้วใครเขาไปบักอยู่
<laughs>
ตั้งเครื่อง
ทำไมหัวผมเลยใช่ไหมขึ้นเลย
โอเคครับ
หมอบักนี่
ทำไมหัวผมอยู่ตรงนี้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้ว
เอาพี่แพดดี้ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ยอมขึ้นมันเดิน
ใช่ใช่มันเดินวนเนี่ย
ตายครบแล้ว
ผมขึ้นได้แล้วครับ
อ้าว
โอเคครับผมขึ้นแล้วครับ
สุดท้าย
อีกคนนึงยังไม่ขึ้นเลย
โอเคครับ
ไปเลย
ผู้โดยสารครบครับ กัปตัน
โอเค number one
กัปตันไม่ขอหอก่อนเหรอครับจะใช้รันเวย์ไหนครับจะ take off รันเวย์ไหนครับ
ขอหอ มา
หอต้องอนุญาตก่อนนะครับกัปตัน
ขอบินใช่ไหมขอบังคับบินใช่ไหม
ครับผม
landing ทางขวาเลยยาว
นะครับผม ขออนุญาตหอหญิงครับ
<laughs> อนุญาตครับอนุญาต
หอหญิงครับ จะลง landing
US Airport ตัว landing ขบวนที่20ของ
โอ้โห
รถไฟก็วะ
รถไฟ
<laughs>
ประหลัดแอร์ไลน์สบายตายทั้งลำเลยลง
เอาแล้วขึ้นแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว
สาว
<laughs> โอ้ยเอาใครโดดแล้วนะ <laughs> ใครโดดวะนะ ประหลัดใจเย็นประหลัดประหลัด <laughs> ผมรอด <laughs> อันนี้เป็นอะไรกันครับเนี่ย ตกหลุมอากาศกันเหรอครับเนี่ย <laughs> ประหลัดแซบ
ประหลัดเล่นแล้ว
<laughs> อะไรอ่ะโอ้เครื่องอุบิเหตุครับอุบิเหตุ ผมครับผม
เครื่องไม่มีเจ้าของไม่มีคนขับนะเมื่อกี้
ผมโดดทันนะ ผมรู้ทันผมโดดทันนะ
อุ้ยหยอกหยอก
มีใครตายบ้างไม่มีใครไม่ตายบ้าง
ผมครับ
มีคนกลางร่มแล้วเหรอ
ผมครับผมไม่ตายครับ
มีคนโดดมีคนโดดมีคนโดด
โอเค ใครไม่มีร่มเอาใหม่
ผม
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวผมมันเด้งออกวะ
ใช่เปล่า
<laughs> ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าตอนเครื่องออกครั้งแรกใครกระโดดลงเครื่องบิน
นั่นแหละดิใครคนแรก
ก็ใช่ไงมันเด้งออกไง
ใครคนแรก โอ้สละเรือเลยอะ
ใครโดดออกจากเครื่องบิน เห็นแวบๆ
ประหลัดสละเรือคนแรกเลยอะ
ไม่ใช่ ผมยังไม่ได้เลยต้มอ่ะ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ร่มเหมือนกันนะอย่าเพิ่งขึ้น
ใครไม่มีร่มเดี๋ยวแจ้งแล้วกันบนเครื่อง
ครับผม77เหมือนเดิม
แล้วขึ้นแล้ว
77อีกแล้ว77อีกแล้ว
ไม่มีร่มฮะ
ใช่ครับ
73ไม่มีร่มครับ73ไม่มีร่ม
ทำไม52โดดทันเลยเมื่อกี้เนี่ย โดดทันครับ
ประหลัด773ไม่มีร่มนะครับประหลัด
ไวเกินไม่น่านั่งหลังเลย
ใครไม่มีแล้วนะ
โอเคครับผมได้แล้ว
52ครับ52
52ไม่ได้อีกให้ไปแล้ว ลองกดกระเป๋าดูเลย
นั่งหลังนะไม่อยากนั่งหน้า
โอ้โหเมื่อกี้มันเด้งยัง
มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ กับตัน
แล้วนั่งข้างกันแบบโอ้โห
ดูแล้ว
กัปตันเราไปคนแรกเลยเมื่อกี้
มุมมองจุดที่หนึ่งสวยจังวะ
นี่กัปตันลองกด R ดูดิลองกด R ดู
มาจากนอกประเทศเหรอครับ
ประหลัด มุมมองไม่สวย
ไปลงไหนลงส้มไหม
ลงส้มเหรอมีคนมั้งล่ะ
ลงทำไมส้มลงตรงที่เรือยอชต์อะไร
เรือยอชต์เหรอแม่นกันแล้ว
ประหลัดโอ้ได้ทั้งหมดยังไม่ยกเซิร์ฟอีกเหรอประหลัด
เกือบยก
ยังเห็นมีคนโดดลงนอกวงเลย
ประหลัดใจเย็นประหลัดหัวทิ่มประหลัด
คุณนะ
<laughs> รู้ทันรู้ทัน <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก
เมื่อกี้กดตูดลุกเลย
ไม่ได้กินผมหรอกรอบเนี้ย
หาคนต่อยเดินพันแม่งเรียกมันมาโวโซนโดดลงไปเลยไป
เอาละ เอาละเอาละหาแกล้งพูดเล่นแล้ว
ใครก็ได้ลง
เมืองก็หาตังค์
ใครก็ได้ ลงไปต่อยกับมันสักคนหนึ่งแล้วบอกมึงเจอเพื่อนกูแน่
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้บอกว่ามาดิ200,000บอกไว้
ถ้าชนะหมดให้เลยใช่ไหม200,000อ่ะ
เอาตรงไหนดี ที่ไหนที่ไหนว่ามาเราจะไปไหน ไปดูอาหารกันด้วยนะพวกเองอ่ะ
ดูแล้วครับ
มันก็45ในตลาด
เดี๋ยวเลยครับ
ผมก็45
ว่าแล้วเราหม่ำก่อนหม่ำน้ำปังก่อนเดี๋ยวเลือดเราหมด
ผมกินพาราก่อน
อาหารสักหมื่น
พาราไม่มีบริการนะหมอไม่ขายเลยบนเครื่องอ่ะ
ขายแพง
ได้โอกาสหมอขายเลย
ขายแพงปกติไง
ใช่ใช่ มันมีค่า service charge ด้วยครับ ค่า service charge
อะไรลงไป
คุณว่ามีแอร์โฮสเตสด้วย แอร์เครื่องบินคันลำเดียวในประเทศ
ที่คนอ่ะตรงส้มเป็นอยู่ตลาดกันนะ
เอาตลาดเลยไหมตลาดลงไปใส่แล้วก็
ตลาดเที่ยว
ลงไปใส่คากาลาดได้ไหม
อ๋อไปใส่คากาลาดเลย
คนที่ท้าเมื่อกี้
landing ลงกาลาดเลยเหรอ
ตลาด safe zone นะครับ
แต่มันต่อยได้นะครับ
ต่อยดิ
ต้องพักว่าได้อยู่วันนี้
อย่าเพิ่งโดดกันนะโดดทีเดียวเดี๋ยวผมไว้ให้ผมลบก่อน ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเดี๋ยวมันร่วงเองอ่ะ
โอ้โห โอเคงั้นได้เลยตลอด
เออพวกเองอย่าลกชอบลก
ก็ไม่รู้ผมเห็นใครโดดผมก็โดดตาม
ไอ้วานเนี่ยผอมันรีบ
ใช่ก่อน
<laughs>
ไอ้ก่อนที่เครื่องจะระเบิดผมเห็นใครโดดไม่รู้อะ ทีเดียวผมเห็นหัวมันทิ่มแล้วผมเลยแบบยิงโดดไปก่อนเลย
ไม่มีใครมาขับแทนเลยนะ
ไม่มีใครขับเป็นเลยมั้งเนี่ย
ผมเข้าใจไอ้เครื่องบินจะตกเลยว่ามันยังไงผมได้ยินเสียงโวยวายอะไรก็ไม่รู้
เอาแล้ว
เครื่องบินหายตลาด
เครื่องบินหาย
เอาเหรอหายเหรอ
ลองหนลองหน
มันสูงจัดอ่ะ
สุดขอบโลกเลยเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
อะไรนะครับ
มันใกล้เกินถอยก่อน
อยู่บนท้องฟ้าครับ
เคยเห็นไหมเครื่องบินถอยอ่ะ
อย่างรอบสองรอบสอง
มีตำรวจไปด้วย
หลายหน่วยงานมาหมดอ่ะ
แล้วใครไปเลย
อ้าวผมยังอยู่บนเครื่องอยู่เลยประหลัด
เขาบอกว่ารอก่อน
เออเดี๋ยวเขาจะมาเครื่องบินเอง
เราแต่งแถวเนี่ยเราแต่งแถวเนี่ย
โอเค
โอ้โหนี่แหละที่อยากได้ อย่างนี้
เคลียร์ไปเฮ้ยเอา สวยสวยลง
เจอกันกระลาดเจอกันกระลาด
เยอะยังไม่เห็นเลย เห็นแต่หมอกเนี่ยเฮ้ย สวยสวยสวย
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
ให้ผมเปิดกดกลางร่มแล้วอ่ะ
เอากดไว้ครับ
ฮะ
กดไว้จ้าง
ไม่ผมเผลอกด แล้วนี้มันจะสลัด
มารอบนี้เราจะไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ให้มันดิ่งร่มลงมาเลยอ่ะ ลองกด W แล้วกด ชิปดู
ไม่ใช่ น่าจะกด W ธรรมดา
นั่นแหละ
อ๋อ
ชิว
เสาเดิมแล้วเสาเดิมอีกแล้ว
รอบ
ชิว
<laughs> รอบนี้ตูดถลายพื้นเลือดเลย
รถไฟ
<laughs> ตายอยู่ไหนตายอยู่ไหน เอาแล้ว ไปแล้วหนึ่งศพไปแล้วหนึ่งศพ
รอมันตื่นเนื้อเสีย
ไปแล้วหนึ่งศพ
ทำไมมึงพูดวะ
โดดตรงไหนกัน
กระดาษไง
เป็นไงไอ้เมฆเป็นไง เออกางเกงขาดเลยขาดเลยตัวไหนโดนไม้เกี่ยวอ่ะโดน
ก่อนเลือดด้วย
เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับมาเป็นคลิปฉุกเฉินเนาะอยู่ดีๆเขาก็พาเราโดดร่มเล่นกันนะครับ
คนละสองลูกนี้
โอเคคลิปนี้ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ
ขอแถวแล้ว
เครื่องด้วย